ข้อต่อไปมาจาก March สี่สิบเจ็ดเช่นเดียวกัน โจทย์บอกว่า A police officer is chasing a robber and wants him to stop. สมมติว่าอิตานีเนี่ยนะกำลังคุณขโมยเนี่ยนะ หิ้วเลยกระเป๋าถือห้อยมา วิ่งหนี วิ่งหนีใหญ่เลย คุณตำรวจก็วิ่งตาม ใส่หมวกนิดนึง คุณตำรวจถือปืน วิ่งตาม ตะโกนบอก หยุดนะใช่ไหมตำรวจต้องพูด หยุดอย่าขยับอะไรนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ปะดูสิตำรวจจะพูดอะไร stand up ลุกขึ้น อันนี้ก็คงไม่ใช่นะคะน้องๆอันนี้ออกแนวต้องจับได้แล้วเห็นไหมยืนขึ้น อะไรเงี้ย freeze freeze เนี่ยเราจะรู้จักกันในคำว่าไอ้ freezer ใช่ไหมไอ้ช่อง freezer คือช่องช่องแข็งใช่ปะแล้ว freeze อันนี้เป็น verb ใช้กับตำรวจนั่นแหละ freeze คือหยุดอย่าขยับนั่นเอง อันนี้ถูก sit down นี่ก็ผิด นั่งลง cool อันนี้ออกแนวแบบ โอ้ เยี่ยมจังเลย ไม่ใช่ละ เหลือสอง ถ้าถึงน้องจะไม่รู้น้องก็ตัดออกได้ถูกปะเหลืออันสุดท้ายอยู่แล้ว น้องจะคงไม่เลือก sit up ไอ้ sit down stand up หรือว่า cool อยู่แล้ว ข้อต่อไป March สี่สิบเจ็ดค่ะน้องๆ โจทย์บอกว่า Linda receives a bouquet of flowers from her friend. She says ก็มีคุณลินดานะคะสาวสวย คุณลินดาค่ะ ได้ดอกไม้ค่ะน้อง ดอกไม้ดอกไม้ สวยงามเลยเพื่อนให้ อันนี้ friend ค่ะ ยื่นให้เลยค่ะ ยื่นดอกไม้ให้ โอ้โห แบบขอบคุณนะนะ นี่ก็ออกแนวแบบ อุ้ย ก็คือต้องขอบอกขอบคุณใช่ไหมน้อง อย่างที่พี่บอกก็ต้องเป็นคนดี ต้องแบบเป็นอะไรที่ดีๆ ถูกปะขอบคุณหรือดีๆ น่ารักยิ้ม ดูซิว่าชีจะพูดอะไร ลินดาพูดว่าอะไรข้อหนึ่งบอก how could you do such a thing ทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะอันนี้นอกจากไม่ขอบคุณแล้วอาจจะโดนตบได้นะคะสัตว์ซื้อดอกไม้ให้ก็ไม่ได้ถูกนะคะ มาด่าฉันอีกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะข้อสองบอก you don't know what's good for me เธอไม่รู้หรอกว่าอะไรเนี่ยดีสำหรับฉัน อ้าว ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ ให้สิ่งที่ดีคือให้ดอกไม้นะ ต้องเป็นคนดีนะคะน้องๆ ที่พี่บอกท่องจำไว้ว่าน้องเป็นคนดี อันนี้ไม่ดีใช่ไหมคะ น้องออกแนว bitchy ข้อสองยิ่ง bitchy ใหญ่เลย น้องไม่เป็นนะคะ น้องต้องเป็นนางเอกน้ำส้มเท่านั้น ข้อสามบอกว่า how much did they cost ดอกไม้พวกนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็แสดงถึงความไม่ใช่เป็นคนน่ารักนะคะ ไม่ใช่ขอบคุณน้องไม่ใช่ค่ะ น้องเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเหลือข้อสี่ you really shouldn't have ไม่น่าเลยนะ ใช่ไหม should should have บวกลบสามก็คือว่าเป็นเป็นอ่า if clause ชนิดหนึ่งเขาบอกว่าไม่น่าเลยนะ ก็คือบอกว่าจริงๆเราซื้อแล้วถูกไหมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วคือไปซื้อมาแล้ว แต่พูดแบบแบบเหมือนกับคนคนดีเนาะเหมือนคนดีจะพูดว่าโอ้ไม่น่าต้องต้องลำบากเลยอะไรเงี้ยอารมณ์เดียวกันแต่ใช้ tense เป็น should have บอกว่าช่องสามเขาละเอาไว้คือ should have you shouldn't have bought the flowers อะไรก็ว่าไปก็คือว่า โอ้ถ้าเป็นไปได้นะ เธอไม่ต้องไปซื้อหรอกเดี๋ยวซื้อมาแล้วไงแสดงความแบบเสียใจอะไรเงี้ยข้อต่อไปมาจากมาสี่เจ็ดอีกเช่นเดียวกันโจทย์บอกว่า Mary just said something impolite. Her mother is upset and says to her สมมติน้องเนี่ยนะ สมมติยืนเมาซี่กับแม่อยู่นะฮะ ยืนเมาส์กันโชเชโชเชอะไรเงี้ย อันนี้คือน้องนะคะ อันนี้ I ค่ะ อันนี้ mother ค่ะ น้องลืมตัวค่ะน้องด้วยว่าคุยกับเพื่อนนะคะ เมาส์มันมากเลยค่ะ เรื่องเพื่อนคนนี้อะไรเงี้ย พูดสมมติว่าพูดแบบอะไรที่แย่ๆ สมมติว่าเราพูด oh shit อะไรเงี้ย ลืมตัวค่ะ shit นี่น้องอย่าไปใช้นะคะ shit นี่ไม่ดีนะคะ แม่ได้ยินค่ะ เหมือนน้องพูดกูมึงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะด่าเอานะคะ คุณแม่เหวอค่ะ ตกใจเหงื่อแตกค่ะ คุณแม่บอกว่า bend over backwards อันนี้ออกแนวแบบว่า bend over backwards ก็คือทำเหมือนท่าสะพานโค้งค่ะน้องๆ bend ก็คือทำตัวให้โค้งใช่ปะโค้ง backwards คือไปข้างหลังทำตัวให้โค้งไปข้างหลัง ก็คือออกแนวแบบนี้นะคะสะพานโค้ง ผิดค่ะน้องคนละความหมาย let it go ปล่อยมันไปเถอะ let it go เนี่ยจะใช้เหมือนแบบ สมมติน้องเลิกกับแฟนอะไรเงี้ย โอ้เสียอกเสียใจมากเลยเพื่อนปลอบ let it go อะไรเงี้ย เออแบบลืมๆไปเหอะไปปล่อยมันไปเหอะคนละเรื่องกัน คุณแม่คงไม่ let it go นะคะ คุณแม่ต้องเทศเท่านั้นค่ะน้องตามหลักการก็สาม hold your tongue ไม่ใช่เอามือไปจับลิ้นนะคะ ถือลิ้นของเธอไว้ไม่ใช่ อันนี้ก็คือว่า คือ shut up นั่นเอง แต่เป็น shut up แบบสุภาพค่ะ เงียบเลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะถูกเก็บไว้ค่ะ Keep your word keep your word ก็คือรักษาสัญญา ก็คือ keep your promise นั่นเอง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอบข้อสามค่ะ Hold your tongue หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมพูดจาไม่สุภาพ